แบบเราปลูกลงแบบนี้นะแล้วบาดนี้มันละเกิดมาเป็นแบบนี้หลายขันหลายอันถ้าเราบี้ออกเป็น นี่ก็บี้บี้บี้ออกปลูกเนี่ยมันก็จะเป็นต้นใหม่ไปเลย
เตรียมเตรียมมาซองรอง
มันก็จะมีแบบนี้
คนคือบ่มี
หกคือสลาม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพทุกทุกท่านเนาะเมื่อนี้ก็มาพบพอกันเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ก็ ยามแรงๆเนาะค่ะให้สิพามากลขมิ้นเนาะหรือว่าเก็บกู้ขมิ้นนั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้ก็เดือนสามแล้วเนาะเฮาหาก็สิมากู้ขมิ้นเนาะพี่น้อง ปกติเฮาก็สิกู้ตั้งแต่แล้วเขาเนาะแล้วฝน แล้วฝนแบบว่าต้นขมิ้นตายเฮาก็มากู้เนาะ แต่ปีนี้เขากู้ซ่าแหน่จังหน่อยเนาะ เนื่องจากว่าบ่ค่อยอยู่เฮือนเนาะพี่น้องไปอยู่เรื่อยๆไปหันไปนี่ก็คือที่พี่น้องเห็นเนาะ ก็เลยบ่ได้กลจักเถื่อ เมื่อนี้ก็เลยมากลกับบ่าวไว้กับน้องวิเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าเขาสิกลแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะ
สบายดีพี่น้อง วันนี้มาก้นมาก้นคอมเมนต์พี่น้อง คอมเมนต์นั้นปลูกไว้เลยก็แม่น้องวิเตพูน
ขมิ้น
แต่ยำเดือนหก
ขมิ้น ขมิ้นคำเนาะ
เหม็นข้ามหมดก็ หัวน้อยๆพี่น้อง
อืม บ่ซับแล้วบ่นะ
นี่ดิคอมเมนต์ มันมีบ่คือกันได้พี่น้องหัวมันก็สิ
บ่บ่แม่นขมิ้นขึ้นเนาะ
น้อย
อันนี้เป็นขมิ้นคำสิเป็นลักษณะแบบนี้ หัวเพิ่นสิต่อๆในนี้
ได้ ได้พันธุ์มาจากบ้านคำแหง
หัวเพิ่นสิต่อๆในนี้แต่ว่า เพิ่นสิมีง่าออกหลายๆเนาะเป็นติ่งออกเป็นหวีเป็นหวีเนาะอันนี้ต้นน้อยเพิ่นซื่อนี่ ขมิ้น ขึ้นเฮายังบ่ได้ กู้ มื้อนี้กู้ขมิ้นคำก่อน อืมบ่ไหวซับ ลักษณะที่เป็นหวีแบบนี้เนาะ
เป็นขอโต๊ะๆสันๆพี่น้อง
โอ้
อ๋อ ไม่คิดถึงขาตายพี่น้อง <laughs> อ่า นี่คือ อ่า แต่ก่อนมาขุดนะบ่เนาะเป็นภูมินั่น
นี่จะมีเหงานี่นะ
อืม
พี่เหงามาฮอดพี่
อืม
พี่เหงามาฮอดพี่นั่น
ดีพี่นี่ไม่ได้ไปก้นมันพี่น้องเอ้ย
ก็เสียดาย
คนขี้เหม็นเลย
ขุดให้มันเป็นผงๆอะไร มันจังบ่ฮัก
คิดเห็นก้นมัน บ่าวเคยเล่า เออ พี่น้องเนาะ
ใส่เห็ดน้ำอบน้ำหอมเนาะ
อืม บมๆเนาะดิน
เป็นดินผุย ไง
อืม
อืมอยู่นัง
เนี่ย เนี่ย ไอ้หมาอันนี้กับปลาคนเนาะ แค่นี้แอคคิดินครับว่า
เออ ฮัก
อ่าตัวน้อยๆกับส้มน้อยๆเนี่ยเอาละ
ตัวนี้ฮัก ไม่ <laughs> จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเนาะ
เอาเนาะ
เป็นแบบนี้
นี่ตัวงามกว่า ตัวนี้พี่น้องเลย ตัวหนังหัวเก่าเนาะ
หัวเก่าอันนี้
ไม่ใช่ไหม
เอามาปลูกปีกายนี่
อ่า
เสียงก็อันนั้นนางยมกำลังย่อเพิ่นขึ้นแต่น้องน้ำ ตะลิงตะลิงตะลิงตามหลังไปทาง
เป็น
อันนี้ก็แม่นได้เลย น้อยๆ
อือหือ คักเนาะ หัวเก่า หัวเก่าหัวใหม่
มาไว้เห็ดฮักปุปิปุปิ <laughs> เคยได้ยินเสียงฮักปุปิปุปิเอา
นี่พี่น้อง ที่ฮักแป๊กแป๊ก
เป็นหวีแบบนี้เนาะ
มันหอมคือยังไงนะพี่น้อง หอมหอมเลย
เป็นขมิ้นคำเห็ดน้ำอมน้ำหอมเนาะ
ฮักบ่แม่นวิ
แต่
ที่เนี่ยเนี่ยผู้ก็ชีมินท่านผู้ชมนั่นนี่นะ ที่บัวที่ชีมิน
บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
ก็อันเดียวกันเบิดเลยของปลูกปอนเดียวกันนี่ก็แม่นได้นี่นะ นี่ก็แม่นได้
อืมปิ่งเนาะ
เป็นคลอดแคลตน้อยๆนี่
อืมเส้นฮักบ่ได้
หากเพิ่นนะสวรรค์ปลายเนาะ
อืม อืม
มาไว้ซับพี่น้องเอ้ย นี่นี่อันนี้ก็แม่นนี่ น้อยนี่ ก็แม่น
อืม
ถ้าเขาไปปลูกใหม่นี่
นี่ก่อน ขับลายเลยพี่น้อง
เขาไปปลูกใหม่ก็ออกมาเป็นหัวใหม่ได้แบบนี้นะ เป็นต้นใหม่เนาะตอใหม่ อือหือ
อืมอ่ะ มีมีเนาะ
แต่ว่าเขาสิปลูกลง เนี่ย บ้านนี้มีเสียมซองดวงเลยพี่น้องสิคุดซอยบาไว้แบบนี้เนาะ เราสิขุดหลัดกันเนาะจักบ่ไว้ใช่ซ้ำบ่เห็นซ้ำบ่ไว้ การขุดนี่เราต้อง ประนีประนอมพี่น้องเอ้ยแบบว่าระวังสุดๆเนาะ ย่านมันหักเนาะ
อืม นี่เนี่ย
เราก็สิเก็บกู้แบบนี้ทุกปี ยามฮอดยามนะเราก็เอาปลูกเนาะ ฮอดยามเดือนหกเราก็เอาลงปลูก อ้างามอีหลีบ่ไว้ ขึ้นเปียง
ดินมันก็ล้มลงมาเลยนะ ดินดำดำ อ๋อ
เราสิย้ายเนาะแนมไปเห็นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่มาส่องแม่ใหญ่ สบายดีแม่ใหญ่
สบายดีว่าพวกไว้ที่นั่งเลย นั่งก่อนจักหน่อย
แม่ใหญ่อยากมาเป็นท่านผู้ชม อยากมาเบิ่ง ว่าลูกหลานขุดแบบใด อยากมาขุดเหงานี่อีกเนาะ
เอามึงอะไรลูกเทียน พวกคุยบ่
อ๋อจนขึ้นโคนเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
ขวดขึ้นมาเทิง
เย็นเนาะว่าเป็น
งามงามเนาะพี่เนาะเฮ็ดจะโก้เนาะ แต่ยังคืออยากเป็นดินดากแหน่ว่ะ ขุดคือแข็งแป้งแป้งเนาะ
อ่ะนั่นแหละอืม
อืม
ทางขึ้นมันก็ล้มอยู่
ที่หลุมมันน่ะล้มอยู่บ่
อืม
แต่เทิงมัน แหนเนาะ
อืม
เฮาสิขุดอ้อมๆเพื่อว่าบ่ให้ บ่ให้มันซับ อันหัวมันเนาะ คือบ่ให้มันซับหัวสิขุดอ้อมๆๆมา
สุ่มอยู่เนาะดิน
บ่ มันสุ่มอยู่บ่
เออเอา
เสียงลูก
เอาคุณพร้อมกันเลย
มันสิคอยเอาดินออกไป เผื่อบ่ให้ว่าเผื่อบ่ให้ยิ้มขี้เหม็นฮักเนาะก็ เชี่ยวดินออกแบบค่อยๆ เสียงลูกนางปู
มันขาดลงมาหน่อยนะบอก
ไม่จ้ะ
อืม
โอ้ย นางมีผู้เด่นอยู่
บอกว่า
บ่อนมีหางหมดเนาะ
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
พี่น้องเบิ่งอุ้ยเกียงงามทั้งลูก
ทางลุงแบบว่า
เกียงงาม
คือมันเนาะแม่น
ที่มันสำปะหลัง มันปนขึ้นมาเกียงไปหน่อย
อืมแม่นเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆแม่น ตักก่อนทักเสียม สิพามาเบิ่งใกล้ๆ ตัวที่เราเอาขึ้นเนาะ ตัวที่เราเอาขึ้นแบบว่าบ่ทันเอาดินเอา
งามเลยงามเลย
งามเนาะ
อื้อหือ
อืมเป็นหยัง
แพงขนาดทาง
ก็นึกว่าซับอีกแล้ว
เอาไม่ได้ไปได้ทัน
อืมหัวใหญ่เลยนี่นะ อึดอึดฮักฮักฮักก็โย่เสียมถือมา
เฮ้ยพี่น้อง อือหือ อ่ะชุกรถเข็นมาลูกนี้ ชุกมา
พอแล้วลูก
เฮ็ด ถอยหลังก่อน
คอมคัก
ถอย
ไอ้เกียร์ถอย
ๆว่าจะสิได้เก็บใหม่นะ
ถอยถอยชุกมาห้องนี้ไปนี่ห้องกลาง
เอาทุกไปลูก
อืม
อืม
เอาเซ็ตเซ็ตเต้า
ว้าว ผมเจอผมเจอ
อืมมันก็จะว่า
แถวนี้ยังบ่ทันกลเลยนี่แน่มั้ย
อืม
มันบ่ได้เป็นคู่เลยตอน
อืม ห้องน้ำวัน ขึ้นรถ
เอาแนวตัดเอาหัวมันจังบ่โหลนแม่นบ่
อ๋อ
ให้มันเป็นแบบหนึ่ง
อืม
ไปนะ
แม่นคนละแบบ
อ๋อหอมดี หอมหอม
หอมหวนๆบ่ไว้บ่ แต่เป็นข้าวมิ้นคำเลย มันเป็นข้าวมิ้นขึ้น
วาย พ่อโมโหตัวหกพาไป
เอาไว้เก็บ เขางับนับเขาบัญชี
ที่เขาพับนับปลดเพนว่ะ จดบัญชีหัวเขม็นมาพี่น้องโอ้ย นับแต่ละงีมแต่ละงีมเป็นสารวินพอดีเลยคือพันธุ์ผสมแดน ในว่าที่มันงาม
วอมันงามมันงาม
เนาะ
มันงามงิมมันก็ใหญ่
อืมแต่ว่ามันต่างแล้วมันได้ลายเนาะพี่ครับ
อืม
นี่ก็คอที่ที่
งามงิมก็ใหญ่หัวก็ใหญ่อะ ตัวสำหรับตัวงามเนาะ ตัวนี้บัดนี้ ซื้อมาแกะเอาดินออกแล้วบัดนี้ หลายคนก็สิถามว่าปลูกขายบ่ มีคนซื้อขายแล้วเนาะ
อืม โลละเช่าหาหมด ใช่ที่จะขาย
โลละสามสิบห้าพันกีบ
อืม
เขาเจ้าขายเป็นโลเลย
อืม
อยู่ปากซอง งามบ่พี่น้องแกะออกแล้ว
โอเค
งามงามเนาะถ้า ถ้าว่า เอาน้ำล้างให้สิงามเลยเนี่ย
โอ้ดู เนาะ แต่เลย
อืม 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 ลายหัวลายมือ
มันเข่ากับงามเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
มันพันเขาว่างามเดี๋ยวนี้ นี่ครับ นี่ นี่คืออะไรอ่าอีก งามจริง ความงามพี่น้องเอ้ย นี่คือความงาม
งามดีเนาะอะตัวนี้ เอาเข้าไว้
สึกวันนี้อีกเนาะ
ปลูกหลายบ่บ่าวไว้
สามสี่คู่พี่น้องหลายเติบอยู่ได้ ถูกได้มา สักปีว่า สามปีเลยได้ที่มันได้หลาย ที่กี่ก็พอได้หลาย
เสียงบัง ขึ้นโคนคักคักเนาะ เนาะจ้ะเนาะ ขึ้นโคนเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ฮะก็สิจบลงก่อนเนาะพี่น้องกลนกับบ่แล้วเนาะฮะก็ได้ซ้ำนี่เองเนาะ ยังบ่ทันแล้วซ้ำ มันค่ำแล้วพี่น้องสิขอลาลงซ้ำนี้เนาะ พอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้อง อาจสิกลอีกเถื่อเนาะ